ปิยะนุช แป้นน้อย เผยจุดแข็งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แต่ยังมีเรื่องต้องปรับปรุง พร้อมยอมรับเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ยากทุกทีม ล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเดินทางไปประเทศตุรกีเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ก่อนลงแข่งขันสัปดาห์แรกประเดิมสนามพบกับอิตาลีแชมป์เก่าวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ ปิยะนุช แป้นน้อยกัปตันทีมกล่าวว่ามีความพร้อมในการลงแข่งขัน เพราะเราต้องเดินทางไปแข่งแล้ว แต่หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา เราพยายามปรับจูนกับทีมให้มากที่สุด ในเวลาแค่หนึ่งอาทิตย์ที่ได้มารวมตัวกัน พยายามทำทีมให้ดีที่สุดพร้อมลงแข่ง คิดว่าภายในทีมเรามีเรื่องที่ต้องปรับจูนกันในเกือบทุกด้าน เพราะสภาพทีมเรารู้อยู่แล้วว่า ทีมเราร่วมทีมกันน้อยมาก โดยเฉพาะเรื่องของตัวเซตกับตัวตีที่เพิ่งจะเจอกัน ต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะ และใช้เวลาในการปรับตัวซึ่งในการแข่งขันระดับ วี เอ็น แอล ยากทุกทีม เราไม่อยากประมาททีมไหน และทุกทีมจะส่งทีมชุดใหญ่มาหมด ถือว่ามีความยากทุกทีม ถ้ามองในจุดแข็งทีมเราอาจจะเป็นในรูปแบบของการผสม ถ้าบอลแรกเข้าเราก็จะไม่ห่วงเลย เพราะเราจะมิกบอลได้ดี ถึงเวลาแล้วฝาก เอฟ ซี ทั่วประเทศส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเรา และอย่าลืมเชียร์พวกเราเยอะๆด้วยนะคะ